นิตันครับเรากำลังจะไปไหนกันลูก
ไปกับคุณ
โอเค let's go.
Go ขับรถได้
ถึงแล้วนี่ตอน เดี๋ยวเราไปดูที่ข้างในกันเลยนะคะ
โอเค เข้าได้
แม่วะ
โอเค
แม่วะ
โอเคไป let's go. ราคาค่าเข้าสวนสัตว์อยู่มุมซ้ายบนนะคะ
Okay. Yeah.
อันนี้เราจะไปขึ้นรถกอล์ฟกันนะคะ
เอา2 ชั่วโมง
ระเบียบการเช่ารถกอล์ฟนะคะ ก็คือผู้ขับขี่ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ใช้ใบขับขี่ในการเช่านะคะ แล้วก็จะคืนใบขับขี่ตอนส่งคืนรถนะคะ อัตราค่าเช่ารถกอล์ฟนะคะสำหรับ 4 ท่านนะคะ 1 ชั่วโมง 300 2 ชั่วโมง 500 ค่ะ ส่วนอัตราอื่นๆนะคะ ขึ้นไว้ให้ดูแล้วนะคะ ทางมุมขวาค่ะ
ไปเจอกันแม่ไปดูกัน
ตรงนี้นะคะเป็นจุดฮิปโป
จอด
แคระนะคะ ฮิปโปแคระไป
จอดจอดพ่อ เราไปดูพี่บุ้งแค่กัน
โอเคไป
ไป ลง
ไอ้ต้นไปใกล้ๆมันหน่อยไปใกล้ๆมันไปใกล้ๆมัน นี่มันขึ้นมาแล้วไอ้ต้น ฮิปโปแคระนะคะ ที่สวนสัตว์โคราชจะมี2ตัวนะคะ ก็จะมีตัวที่ขี้เล่นก็คือตัวเมื่อกี้เนาะแล้วก็มีตัวนี้ที่ว่ายน้ำมานะคะ bye bye ฮิปโปครับลูก bye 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 ตอนเดี๋ยวเราไปดูเต่ากับสัตว์เลื้อยคลานต่อกันไป
เราไปดูต่อกัน
โอเค let's go
เห็นไหมมองเข้าไปนู่นน่ะนั่นน่ะ แล้วนี่อุโมงค์อ่ะ ถ้ำเนี่ย
ไปต่อเร็ว
ไปดูตัวตะกองกันนะคะ ตะกองก็ปกติจะมีลักษณะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ มีหัวยาวแล้วก็แบน หางใหญ่แล้วก็ค่อนข้างยาว มีเกล็ดปกคลุมผิวหนังด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวตะคองนะคะ ต่อไปไปดูเต่าบึงดำลายจุดนะคะ เต่าชนิดนี้นะคะ จะตั้งชื่อตามจุดสีเหลืองสีขาวบนหัวขาแล้วก็หางค่ะ มีหัวขนาดใหญ่จมูกสั้นนะคะ มีเท้าเป็นผังผืดใช้ว่ายน้ำ กระดองส่วนบนจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีลาย แต่เมื่อมันมีอายุมากขึ้น ลายและสีมันจะจางลงนะคะ ต่อไปไปดูเต่ายักษ์อันกาบ้า เต่ายักษ์อันดากี้ เต่ายักษ์อันดาบ้า ถูกแล้วค่ะ ต่อไปไปดูเต่ายักษ์อันดาบ้ากันนะคะ เป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่ มีความยาวมากกว่า1เมตรนะคะ เกล็ดกระดองหนาเป็นรูปโดมเลยนะคะ ถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนะคะ ก็คืออยู่ที่ ป่าชายเลนแล้วก็ป่าโกงกางค่ะ ต่อไปไปดูเต่าชูคาต้าค่ะ เต่าชูคาต้านะคะ จะมีผิวสีเหลืองทองไปจนถึงสีน้ำตาลอมเหลืองเลยนะคะ กระดองมีสีน้ำตาล ขอบกระดองด้านหน้าและด้านหลังนะคะ มีลักษณะคล้ายฟันปลา เส้นรอบวงของมันนะคะ บนเกล็ดกระดองนะคะ สามารถบ่งบอกช่วงอายุของเต่าได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูเต่าหกเหลืองกันค่ะ ไปไหนต่อนะคะมิวตอน
ในอุโมงค์กบ
โอเค ไป อันนี้ปาดเขียวตีนดำนะคะ
ดูที่ตีนมันดำสิ
นี่ดูตรงไหนดูตรงไหน นี่ไง
นี่
นี่ไง ตีนดำไหม
Okay. Yeah.
นี่เราเข้ามาในอุโมงค์สัตว์เลื้อยคลาน
อ๋อว้าวเห็นเต่าเหลืองอีกแล้วนะคะ ก็คือจัดเป็นเต่าบกขนาดกลางนะคะ เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักประมาณ 2 กิโลกรัมค่ะ
ที่เราจะพาไปต่อจมูกหมู เอาอยู่ไหนอ่ะไม่มี
อะไรครับ
เต่าแม่
เต่าวิ่งไปเลยวิ่งนำไปเลย
ภาพอินเดีย เต่าบึงที่ก็ได้ แม่มันพยายามบินขึ้น นี่เต่าทะเลบิน
มีเต่าเยอะแยะเลยนะคะ เราก็ไปกันแบบเร็วๆเลยเนาะ
เต่าบึงลีด เต่าตั้ม เต่าหักยี่เต่าจัก เต่าหัก อเมริกา
โอ้ลูกเต่าเหลือง ลูกเต่าเหลืองน่ารักมาก
ไม่ใช่
ตัวสีเหลืองๆนะเขาก็เลยเรียกเต่าเหลือง
ลูกเต่าเหลือง
นี่มันหลบไปแล้วมันเถอะเดี๋ยวมันกินข้าวไหม
มีเยอะมากเลยนะคะคนเต่า เต่าคอพับอยู่นิวกินี เต่ามิสอะไรอะเต่ามิสซิสซิปปี้แมป ไปต่อ อุ้ยนี่เต่าใบไม้นะทุกคนเต่าใบไม้ เต่าใบไม้เห็นไหมคะ เต่าใบไม้ อันนี้เต่าซูคาต้า กำลังกินอาหารอยู่ จบแล้วนะคะ EP 1 ต่อไปนะคะลิตอนจะพาไปดูเพนกวินนะคะ ไปดูช้างยีราฟเสือนะคะ แล้วก็กอริลลานะคะ ใน EP ถัดไปเลยค่ะ
ฝากกด ไลค์ฝากกดแชร์ให้ตรงด้วยนะครับ